สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยมาทำคลิปส่งมอบรถนะคะ วันนี้ก็พิเศษมากๆเลยนะคะ มาปล่อยรถเจ้าอีซูซุดีแม็กเครื่อง 3,000 หน้าพิษโลกเลยนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้น้องป้ายแดงมากไมล์เพียงแค่ 17,000 เองนะคะพี่กบ
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของพี่กบกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่กบ
นี่ครับ
อยากสอบถามพี่กบว่ารู้จักปฏิพัทธ์ออโต้ได้ยังไงคะ
จากเพจออนไลน์ครับจาก Facebook
Facebook ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ แล้วก็เห็นรถครั้งแรกเป็นไงบ้างคะพี่
ถูกใจครับชอบ
ค่ะไม่ผิดหวังเลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ครับง่ายมากครับ
ง่ายมากนะคะ แล้วก็
ครับผม
เซลล์บริการเป็นไงบ้างคะพี่
บริการดีครับ
บริการดีนะคะ
ใช่ครับ
อยากจะให้พี่กบฝากถึงถ้ามีเพื่อนๆญาติพี่น้องสนใจรถมือสองอะค่ะ ให้แนะนำมาเราที่เราหน่อยอยากจะให้พี่กบฝากหน่อยค่ะ
ได้ครับฝากเพื่อนพี่น้องครับท่านใดสนใจรถมือสอง คุณภาพเกรด A แนะนำปฏิพัทธ์ออโต้ครับ รถสวยทุกคันครับ
ค่ะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะพลอยขออวยพรนะคะ ให้รถคันนี้นะคะนำพาความรวยเฮงๆธุรกิจรุ่งเรืองเลยค่ะพี่
ครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ขอมอบให้เลยค่ะขอบคุณพี่กบมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย